สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 72 นะคะ วันนี้น้องจะมาแบ่งปันแบบเป็นชุดเลยนะพี่ ชุดละ 300 บาททุกชุดนะคะชุดหนึ่งจะมีพระทั้งหมด 10 องค์นะคะ น้องคะแบบมาเลยนะพี่นะ ดูให้ชอบใจถูกใจ ถูกใจองค์หนึ่งนี่ก็คุ้มแล้วนะพี่นะ ในถุงนั้นอะแต่พี่ได้พระไปถึง 10 องค์เลยนะคะ เดี๋ยวหนูมาเริ่มถุงที่1นะ เดี๋ยวหนูมาเริ่มถุงที่1นะคะ หนูจัดแบบว่าคะเลยนะพี่ หยิบคะกันเลยนะคะถุงนึงนี่จะมี 10 องค์นะคะ ถุงนึงนี่จะมี 10 องค์นะคะ เดี๋ยวหนูจะใส่หมายเลขไปในถุงนะ เดี๋ยวหนูลองส่องให้ดูกันบ้างนะคะ เดี๋ยวหนูลองส่องให้ดูนะคะ ถุงนี้ก็มีพระหลากหลายรูปแบบนะพี่นะเนี่ย มีพระหลากหลายรูปแบบสวยๆเลยนะคะ มีหลายหลวงพ่อเลยนะ มีรูปหล่อหนูจะใส่ไปหมดเลยนะพี่ คือหนูได้เหมามาชุดนี้หนูบอกเลยว่ามันเยอะนะคะ หนูก็อยากแบ่งปันแทนคำขอบคุณที่พี่ๆติดตามหนูนะ ตอนนี้คนติดตามก็ 700 คนแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะอันนี้เป็นถุงที่1นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่หมายเลขนะคะ ถุงที่1นะ ชอบถุงไหนปิดถุงนั้นนะคะ ถุงละ300 บาททุกรายการนะคะ ถุงละ300 บาททุกรายการเลยนะ อันนี้มีนางพญาด้วยนะพี่เนี่ย ถุงนี้น้องใส่ไปบางทีก็ไม่ได้ดูนะพี่นะเอาจริงๆนะ คือแบบหยิบใส่ให้ครบ10 องค์นะคะ แล้วก็รีบๆแบบมาจัดเรียงนะคะ เบอร์นี่ยังไม่ทันได้ใส่เลยนะพี่นะอันนี้ถุงที่1นะ ถุงละ300 บาทนะคะ ชอบถุงไหนถูกใจถุงไหนนะ มีพระ10 องค์นะคะ มีพระ10 องค์ มีรูปหล่อ มีพระ <coughs> อันนี้เหมือนหลวงปู่ทวดเลยนะพี่ เนี่ย มีหลายอย่างเลยนะคะแค่300 บาทนะพี่ แบ่งปันไปเลยคุ้มๆเลยนะคะ ต่อไปถุงที่2 อันนี้เป็นถุงที่2จะมีพระปิดตา มีหลวงพ่อเงินสององค์ อันนี้เหมือนพระอะไรนะ แถวแถวทางเหนือน่ะ เห็นลูกค้าบอกอยู่นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นพระเหรียญนะพี่นะ เป็นพระเหรียญนะคะ มีหลากหลายเหรียญนะพี่นะ ลองดูนะคะ น้องก็แถมๆไปให้นะพี่นะ แถมๆกันไป แบ่งปันกันไปนะคะอันนี้เป็นถุงที่2นะ ชอบถุงไหนนะคะ ถูกใจถุงไหนปิดเลยนะพี่นะ ใครไวใครได้เลยนะพี่บอกเลย300 บาททุกถุงนะขายเป็นถุงๆกันเลยนะพี่นะ อันนี้ <coughs> มีหลวงพ่อเงิน มีนางพญา และอันนี้น่าจะเป็นนางพญาเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี อันนี้เขาชื่ออะไรนะ ซุ้มกอหรืออะไรนะ หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะพี่ แล้วก็มีหลวงปู่สุขเผื่อพี่ชอบใจนะ บอกเลยแบ่งปันไปเลยราคานี้นะ น้องแบ่งปันไปเลยราคานี้นะ หยิบใส่ไปแล้วเห็นแล้วบางทีแบบ ขายเป็นองค์นี่แจ๋วเลยนะพี่ <laughs> อันนี้เป็นถุงที่3นะคะ ชอบใจอันไหนนะ เนี่ยมาแบ่งปันกันเลยนะพี่นะ อันนี้4อันนี้4นะ อันนี้จะมีนางพญา2องค์มีหลวงพ่อเงิน อันนี้เป็นพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็มีเหรียญเนี่ยน้องใส่มา1 2 3เนี่ยนับได้เลยนะ10องค์นะพี่10องค์นะคะ ใส่มา10องค์เลยนะ หยิบคาให้เต็มถุงนะอันนี้เป็นถุงที่4นะ เป็นถุงที่4นะคะ เนี่ยนางพญาสวยเลยนะพี่นะ สวยเลยนะบอกเลยเนี่ยองค์เนี้ย <coughs> เดี๋ยวใส่หมายเลขไปก่อนนะคะ ขออนุญาตใส่หมายเลขไปนะ อันนี้เป็น4นะคะ300 บาทนะคะ พี่300 บาท ราคาแบ่งปันกันเลยนะพี่นะ อันนี้ องค์นี้นะคะ อันนี้เป็นถุงที่5นะ ถุงที่5ก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ พระผงสุพรรณ แล้วก็มีพระ อันนี้เป็นเหมือนสมเด็จนะคะ อันนี้จังหวัดกาญ มีหลากหลายจังหวัดนะพี่นะ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อทบนะ รูปหล่อนี่น่าจะเป็นหลวงพ่อทบนะคะ เนี่ย อันนี้ บอกเลยว่าแบ่งปันไปอะพี่ ปิดเหมาไปสัก10ถุงยังคุ้มเลยพี่ <coughs> คุ้มนะ บอกเลยว่าคุ้มเลยอะน้องแบ่งปันจริงๆนะ แบ่งปันจริงๆนะคะ แบ่งปันจริงๆบอกเลย อันนี้ถุงที่5นะคะ ต่อไปถุงที่6ถุงที่6อันนี้มีหลายอย่างเลย มีหลวงพ่อเงิน อันนี้เป็นรอยตัดเขาเรียกว่าอะไรนะ รอยตัดจากช่อเป็นหล่อเนี่ย หลวงพ่อเงิน มีหลวงพ่อเงินนะคะ แล้วก็มีอันนี้ โอ้โห นางพญาองค์นี้สวยจัง นางพญาองค์นี้ผิวเขียวๆองค์นี้สวยมากเลยพี่เนี่ย เดี๋ยวส่องให้ดูซะหน่อยดิ โอ้โห บอกเลยนางพญาองค์นี้สวยมาก เห็นแบบนี้คือสวยเลยอะนางพญาองค์นี้สวยอะ สีเขียวๆเนี่ยสวยจังเลย แล้วอันนี้ของนครสวรรค์ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมแน่เลยเนี่ย แล้วก็มีหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้ถุงนี้นะ แล้วก็มีเป็นพระ อันนี้น่าจะเป็นลีลานะ เอ๊ะไม่หันหน้ามาให้ดูซะด้วย ใส่ไปก็ไม่ได้เรียงพระนะพี่นะ ใส่ให้ครบอย่างเดียวนะคะ นี่ใช่ด้วย เป็นพระลีลานะพี่นะ นี่เป็นพระลีลา เป็นนางพญา โอ้โหสององค์นี้คุ้มแล้วเนี่ยพี่ เอาสององค์นี้ไปนี่ถือว่าคุ้มเลยนะ บอกเลยว่าสวยมาก เดี๋ยว หาหมายเลขก่อนนะ หาหมายเลขก่อนนะ อันนี้6นะคะ หมายเลข10ไปรอแล้ว <laughs> อันนี้หมายเลข6นะคะพี่ อันนี้หมายเลข6นะ บอกเลยว่าแบ่งปันกันเลยนะพี่นะ แบ่งปันให้พี่ๆไปคุ้มกันบ้างนะคะ ต่อไปหมายเลข7ถูกใจองค์นึงนี่คือปิดได้เลยนะพี่นะ300 บาทเหมือนราคาน้องขายองค์เลยนะพี่นะอันนี้ก็มีนางพญาเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีพระสมเด็จนะคะ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นพระปิดตานะ และนี้เป็นน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ผงสุพรรณแม่ทรงเนี้ยเห็นข้างหลังนะคะอันนี้หลวงพ่อปั่น มีหลายเหรียญนะคะมีหลายเหรียญนะพี่นะดูให้ชอบใจถูกใจกันนะคะอันนี้หมายเลข7นะ หมายเลข7นะคะ300 บาททุกถุงเลยนะพี่นะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะพี่บอกเลยว่าคุ้มมาก อันนี้รายการอันนี้ถุงที่7นะอันนี้จะมีหลวงพ่อเพชรนะคะหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินนะคะมีหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงิน อันนี้ หลวงพ่อวิชัยแล้วก็มีอันนี้เป็นนางพญาวิพระองค์นี้สวยจัง ดูในถุงไปเลย เฮ้ยองค์นี้สวยอะ แบบเป็นแบบเก่าๆเนื้อเก่าๆสวยองค์เนี้ยอ่ะถุงที่8นะพี่นะถุงที่8นะคะ อ่ะต่อไปถุงที่9อันนี้มีอันนี้จากปัตตานีเลยนะองค์เนี้ยหลวงปู่ทวดแน่เลย ใช่ด้วย หลวงปู่ทวด อันนี้แล้วก็มีเหรียญตาสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะนี่มีหลวงพ่อเงินเป็นเขาเหมือนระฆังอะพี่อุ้ยมีอันนี้เรียกว่าอะไรนะหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานด้วยอ่ะถุงนี้มีหลวงพ่อปานด้วยนะคะแล้วก็มีอันนี้หลวงพ่อเขาเขียนว่าพุทธ นะคะ มีทั้งหมด10องค์นะคะในถุงเนี้ยมีทั้งหมด10องค์นะน้องนับอย่างเดียวนับพระอย่างเดียวนะคะไม่ได้ดูพระก็มาดูตอนไลฟ์นี่แหละพี่ก็มาดูตอนไลฟ์เนี่ยพอโดนไฟแล้วโอ้โหพระสวยอะ บอกเลยพระสวยอันนี้ได้หลวงพ่อทวดไปองค์เดียวคุ้มเลยนะพี่เนี่ย ก็เหมือนว่าน้องมาแบ่งปันแถมบ้างอะไรบ้างนะคะแถมบ้างอะไรบ้างเนาะอันนี้เป็นถุงที่10ถุงที่10นะคะ อันนี้มี10องค์นะพี่นะแล้วก็มีรูปหล่อเนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยจะใส่ให้แทบทุกถุงเลยนะพี่นะบอกว่าหลวงพ่อเงินหนูได้เยอะมากเลยนะพี่หนูก็ไม่รู้ว่าปีไหนพศไหนวัดไหนอะไรยังไงนะคะอ่ะ ใส่ถุงเลยง่ายกว่าแบ่งปันพี่ๆด้วยนะอยากขอบคุณที่พี่ๆคอยอุดหนุนคอยสนับสนุนน้องนะอ่ะอันนี้ถุงที่10นะคะ <coughs> ต่อไปอันนี้11นะคะอันนี้11นะคะ ก็มีมาเหมือนกันเลยนะพี่นะอ่ะมีมาเหมือนกันเลยนะว่า10องค์เหมือนเดิมอุ้ยอันนี้ได้พระอะไรนะ พระหล่อเก่าเดี๋ยวเอาหน้าพระให้ดูดีกว่า เอาหน้าพระให้ดูดีกว่าเห็นหลังพระ ปิดถุงไหนได้ถุงนั้นได้จำนวนเต็มไม่มีการเอาพระออกหรืออะไรนะคะมีแต่อยากจะให้เพิ่มด้วยนะพี่นะ มีแต่อยากจะแบ่งให้เพิ่มอีกนะพี่นะ สำหรับน้องปิดตรงปกแน่นอนได้พระตรงปกแน่นอนนะคะดูองค์ไหนได้องค์นั้นดูองค์ไหนได้องค์นั้นถุงไหนถุงนั้นนะคะไม่มีการหยิบพระออกแล้วก็ไม่มีการสับพระนะคะบอกเลย สำหรับน้องนะ อันนี้จะมีพระพุทธชินราชนะเนี่ยพระพุทธชินราชตรงเนี้ย <coughs> เขามีเนี่ยเหมือนลูกแก้วอันเนี้ยมาด้วยนะน้องก็เลยถุงนี้ก็เลยให้เขาไปอยู่คู่กันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีพระพุทธชินราชนะมีนางพญานะคะแล้วก็มีพระผงอันนี้ แล้วก็มีซุ้มเขาเรียกว่าอะไรซุ้มกอหรืออะไรเนี่ยลองดูอันนี้มีตั้ง2องค์เลยนะพี่เนี่ยแล้วก็มีหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ แล้วก็มีพระเหรียญน้องคะไปให้นะพี่นะอันนี้เป็นถุงที่12นะคะ300 บาทนะคะ300 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะพี่ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยเลยนะคะต่อไป <coughs> ต่อไป นับขนาดเขียนเลขนะหนูอ่ะอันนี้12นะคะขอโทษด้วยแล้วก็อันนี้13ขนาดเขียนเลขยังพูดผิดอ่ะ พี่ๆองค์คนนี้บ่นเลยนะ <laughs> อันนี้เป็นถุงที่13นะคะถุงที่13มีหลวงพ่อเงินนะคะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดแล้วก็มีเขาเรียกว่า พระลีลานะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นพระ เหมือนนางกวักเลย ลองดูนะพี่ลองดูนะถูกใจถูกใจถูกใจองค์ไหนในถุงนี้คือปิดได้เลยนะพี่เอาจริงๆนะได้เหมือนได้ของแถมอะ ถูกใจหนึ่งนี้ได้แถม9เลยนะพี่นะ ถูกใจหนึ่งองค์นี้ได้ไปอีก9องค์เลยนะคะ แบ่งปันกันไปนะ อันนี้นะคะถุงที่14ถุงที่14นะ มีพระกิ่งนะคะแล้วก็มีอันนี้ หนูใส่ไปหนูก็ยังไม่รู้เลยนะพี่นะหนูก็มานั่งคอยดูกับพี่ๆเนี่ย อันนี้ถุงที่14นะคะเห็นองค์ไหนก็จัดไหม นะคะ10องค์ทุกถุงนะคะพี่10องค์ทุกถุงนะ นับแค่อย่างเดียวนะนับพระ10องค์นี่คือจบเลย อันนี้มีนางพญานะคะมีนางพญามีอันนี้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะพระคงพระอะไรเงี้ยแถวๆนั้นแล้วก็มีหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญที่พี่ๆชอบปิดหนูกันเลยเนี่ย บอกเลยว่าเหรียญที่พี่ๆชอบปิดหนูกันเลยนะอันนี้ หลวงพ่อโตนี่ มีเหรียญหลวงพ่อเงินองค์นี้เลย มีพระกิ่งองค์ใหญ่นะคะ อันนี้มองไม่เห็นอะมองไม่ค่อยเห็นนะ ลองดูลองดู <coughs> เหมือนซุ่มอ่ะพี่เหมือนซุ่ม แต่นี้ยังได้เห็นหน้าพระนะยังได้เห็นหน้าพระนะถูกใจองค์นึงนี่คุ้มแล้วพี่ ถูกใจองค์นึงนี่คุ้มแล้วนะบอกเลย ต่อไปถุงที่16แล้ว มีมาวันนี้ลองก่อนนะพี่ลองเทสก่อนนะว่า20ถุงนี้รอดไหมหนู <laughs> นะคะก็อยากแบ่งปันพี่ๆบ้างแทนคำขอบคุณกันนะคะที่กดติดตามกันนะอันนี้เป็นถุงที่16นะคะก็จะมี อันนี้หลวงพ่ออะไรอ่ะหลวงพ่อแช่มนะหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อเงินนะคะแล้วก็นางพญานะ บอกเลยว่าอยากให้พี่ๆคุ้มกันบ้างนะ พระบ้านน้องชุดนี้บอกเลยได้มาเยอะ นะคะ ได้มาเยอะเลยนะ <coughs> เลยมาจัดชุดให้พี่ๆกันเลยเลยมาจัดชุดให้พี่ๆกันเลย อันนี้จะมีหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเงินนะคะ แล้วก็มีเหรียญ มีอันนี้มองไม่เห็นเท่าไหร่นะพี่นะลองดูลองดูอ่ะ ลองดูกัน มาลองดูกัน นี่ค่อยๆให้ดูเลยนะเนี่ย ให้เลือกเลยนะเนี่ยพี่เนี่ย อันนี้เนี่ยพระอันเนี้ยเหมือนพระพุทธชินราชนะ เนื้อเก่าๆเลยนะพี่องค์เนี้ย แล้วก็มีนี่ เป็นพระเก่าๆนะคะ เป็นพระเก่าๆนะ แต่ถามว่าสวยไหมได้สวยเลยนะ แล้วก็ได้ไปเนี่ยคุ้มเลยนะพี่ ได้ไปนี่คุ้มเลยนะ ราคาแบบ แบ่งปันเหมาๆกันเลยนะคะ อันนี้17นะ ชอบถุงไหนพี่จดหมายเลขให้ดีนะ ชอบถุงไหนจดหมายเลขให้ดีนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยนะ อันนี้ถุงที่18นะคะ ถุงที่18ก็จะมี เนี่ยเหมือนพระพุทธชินราชเลยคล้ายๆกันเลยนะคะ แล้วก็ เหรียญนี้ไม่ซ้ำนะพี่นะ บอกเลยว่าเหรียญนี้ไม่ซ้ำได้มาหลากหลายนะคะ ได้มาหลากหลายนะคะ มีหลักบ้างอะไรบ้างนะ ก็เหมือนแถมๆกันไปนะพี่นะ ก็เหมือนแถมๆกันไปนะคะอ่ะอันนี้ถุงที่18นะ ถุงที่18นะคะ บางทีองค์ที่มองไม่เห็นเนี่ยอาจจะแพงกว่าองค์ที่มองเห็นก็ได้นะพี่นะอันนี้จะมี อันนี้เหมือนหลวงพ่อคูณปะ เหรียญเก่าๆอันนี้นะคะ แล้วก็มีหลวงพ่อเงินนะคะ แล้วก็มีพระ อันนี้เป็นพระผงนะ แล้วก็ มีพระลีลา พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนี้มีหลายรายการเลยนะพี่ เดี๋ยวน้องมาจัดใหม่ EP หน้า อ่ะ ยังไงถ้าพี่มาเห็น EP นี้ ฝากติดตามไว้ด้วยนะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะ ยังมีอีกนะพี่ ยังมีอีกนะคะ ยังมีอีกนะ เดี๋ยวน่าจะจัดได้อีกประมาณชุดหนึ่งอะพี่ น่าจะจัดได้อีกประมาณชุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ อ่ะ อันนี้19นะคะ ต่อไปสุดท้ายและท้ายสุด สุดท้ายและท้ายสุดจัดไปเลยงามๆ อ่ะ นางพญาเอ้ย มีพระ อันนี้เหมือนพระอะไรนะ พระคงพระอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็นี่มีพระอันนี้ พระเก่านะ แล้วอันนี้น่าจะเป็นพระปิดตานะคะ อ่ะ ค่อยๆดู ค่อยๆตัดสินใจนะพี่นะ หยุดสต็อปดูก็ได้นะ อ่ะ แล้วก็จะซูมดูเอาก็ได้ว่าชอบไหมนะ ชอบถุงไหนนะ แต่ราคานี้บอกเลยว่า คุ้ม พี่ๆอะคุ้มเลย อ่ะ อันนี้นะคะ20นะ เนี่ย ทั้งหมดจะ20ชุดนะคะ พระชุดแบบนี้นะ ถุงละ300บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้นะคะ ชอบองค์ไหน ชอบเบอร์ไหนนะคะ จดได้เลย1ถึง20นะพี่นะ ยังไง น้องก็ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ น้องไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดนะคะ บอกเลยว่าจะได้ไม่พลาด พระสวยๆ ราคาแบ่งปันแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ